สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาของที่ซื้อจากงาน Toy Market ที่โซนของเล่นชั้น 6 ห้างพันทิพย์งามวงวานที่ผมไปเที่ยวเมื่อวันที่ 5 ธันวาที่ผ่านมานะครับ มาแกะถุงช้อปปิ้งให้ดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง แล้วก็มีค่าเสียหายไปเท่าไหร่ ลองมารับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยผมได้โมเดลซอยประกอบกล่องเล็กๆมา 2 กล่อง ราคากล่องละ 100 บาทนะครับ โดยเท่าที่ดูเนี่ยเจ้านี่ก็น่าจะเป็นงานเก่าของโทมี่ ของข้างในเป็นแบบชุด kit ที่เอาไว้ประกอบอย่างเดียวไม่สามารถขยับหรือว่าเดินได้นะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าถ้า100เดียวเนี่ยยังจะให้เดินได้เนี่ย สงสัยต้องหาผีมาสิงครับ <laughs> ให้เดินได้เองนี่คงจะไม่ใช่ละ ต่อมาเป็นยาน Star Wars ในซีรีส์ Vehicle Model ของบันได ตัวนี้เป็นยาน Y-Wing นะครับ โมเดล kit Star Wars ของบันไดเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นในร้านค้าปลีกเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีกระแสหนัง อันนี้ได้มาในราคา 150 บาทก็นับว่าถูกดีครับ มาต่อกันกับ RG Talkies นะครับที่ผมซื้อมาจากร้านพี่สอย ซอย 99 ทอย ตัวนี้ผมซื้อแบบประกอบแล้วมานะครับ ราคา 400 บาทถ้วน เรียกว่าถูกมากๆเลยจริงๆ เรียกว่าพ่อค้านี่ทั้งหล่อและดีมีอยู่จริงนะฮะ ก็ใครสายกันพลานะครับ สายหุ่นยนต์เซนไตก็ตามไปจัดที่ร้านพี่เขาได้เลย ที่ร้านซอย99ทอยที่พันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับ ชั้น 6 โซนของเล่น หรือว่าจะอุดหนุนร้านพี่เขาทาง Facebook ก็ได้ครับ ต่อมาก็เป็นชุดสำรับไพ่ผลงานของแคลมนะครับ อันนี้ผมได้มาจากตู้ร้านเครฟแมนนะครับ สำรับนี้ออกแบบมาโดยใช้ character จากเรื่อง Magic Knight Rayearth มาใช้แทนไพ่ต่างๆ ซึ่งพูดกันตามตรงว่าคนที่โตมากับแคลมนะครับ แล้วก็เห็นงานภาพพวกนี้นี่ก็บอกได้คำเดียวเขาว่าปลื้ม คือไอ้คันจะให้ผมไปตามเก็บพวก art book อะไรพวกนี้ก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แนวอะครับ แล้วก็บวกกับไม่มีงบประมาณด้วยเพราะว่าบางเล่มก็ราคาค่อนข้างสูง แต่สำหรับเจ้าไพ่สำรับนี้นี่ก็พอจะยกเว้นได้นะครับ เพราะว่าราคาแค่ 140 บาทเอง เรียกว่าถูกใจมากเลยครับ อันนี้เป็นโมเดลแบบเซตของ Revell นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบพวกโมเดลที่เป็นเซตนะครับ หรือว่าเป็นพวก starter ที่มีสีกับพู่กันมาให้แบบนี้ ซึ่งในบ้านเราก็มักจะหากันไม่ค่อยได้นะครับ เจ้าเซตนี้ผมได้มาในราคา 650 บาท ซึ่งก็นับว่าโอเคอยู่ครับ ต่อมา อันนี้คือซาคุที่ประกอบแล้วนะครับ ราคา 330 บาท โดยรวมแล้วผมว่าก็ดูหล่ออยู่นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเอามาทำสีเล่นครับ ยิงยาวกันต่อนะครับ กับเจ้ามอนสเตอร์หีบในเกม Dragon Quest เจ้านี่เนี่ยมันเป็นมอนสเตอร์ที่ชอบปลอมตัวเป็นหีบสมบัติ เห็นแล้วก็ฮาดีฮะเลยคิดว่าจะซื้อฝากเพื่อน ตัวนี้ผมกับเพื่อนเรียกมันว่าหีบเฮ่นะครับ <laughs> ตัวนี้ลดราคาแล้วเหลือประมาณ 360 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตพวกข้าวของที่ใช้ในการสนับสนุนรถถังนะครับ พวกถังน้ำมันแล้วก็อื่นๆ อันนี้เป็นแบรนด์ Academy ขนาด 1:35 ผมได้มาในราคา 50 บาทครับ ราคาถูกแบบนี้นี่ผมว่าซื้อเก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะ เอามาดองไว้ก่อนเผื่อใช้ได้ครับ ต่อกันที่ตลับเกมยูกิเกมบอยคัลเลอร์ภาค 4 นะครับ อันนี้เป็นตลับเวอร์ชันโจนุจิ เป็นเวอร์ชันโปรดของผมเลย ตอนเด็กๆผมเคยเห็นในเกมแบบนี้ครับ มันขายเป็นกล่องอยู่ในห้างราคาเป็นพันเลย ตอนนั้นนี่จำได้ว่าไม่มีปัญญาซื้อนะครับ วันนี้มาเจอขายราคาแค่ 80 บาท ก็เลยอยากซื้อเก็บไว้ที่ระลึกครับ จำไว้นะครับ คนจริงต้องซื้อตลับแล้วกลับไปเล่น Emulator ครับ
Okay. Yeah.
อันนี้คือท่านเมกาทอนจาก Transformer ภาคไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมได้มาในราคา 150 บาท detail ของหุ่นตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรียกว่าคุณภาพตามราคาเลยดีกว่า โดยเฉพาะส่วนใบหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แยกไม่ออกเลยนะครับว่าไหนจมูกอันไหนฟัน บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจะซื้อมาทำอะไรใช่ไหมฮะ ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากเอามาลองทำสีดู เพราะว่าผมเคยเห็นคนที่เอาเมกาทอนนะครับของ Hasbro ที่สีมันจะออกแบบพลาสติกพลาสติกหน่อยมาทำให้ดูเหมือนเหล็กมากขึ้น ผมเลยอยากเอามาลองทำดูบ้างครับ ก็เลยซื้อเจ้านี่มาเป็นเหยื่อทดลองทำสี อีกอันนึงก็คือเจ้าหุ่นเกรสนะครับไฮเกรดที่ประกอบมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาขายราคาแค่100 บาทเองนะครับ ร้านเดียวกับท่านเมกาทอนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เหยื่อสำหรับทำสีเหมือนกัน มาละลายซับกันต่อเลยนะครับ กับกล่องสุ่ม Alice in Wonderland นะครับ อันนี้ผมกดมา 4 กล่องจากร้าน TF by Bank นะครับ อันนี้ผมก็ชักเริ่มไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นมุกหรือว่าร้านคุณแบงค์นี่ก็ชื่อแบบนี้จริงๆ อันนี้คุณแบงค์ขายอยู่ที่กล่องละ 320 นะครับ ผมซื้อมา 4 กล่องคุณแบงค์ก็เลยลดราคาให้ประมาณเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ก็ลดให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าวันนั้นนะครับมันจะมีโปรก็คือใครซื้อครบ 1,000 บาท สามารถมีสิทธิ์ที่จะสุ่มได้ของรางวัลหนึ่งอย่าง ผมสุ่มไปสุ่มมา ผมก็ไปได้กล่องสุ่มมาอีกกล่องหนึ่งเพื่อไปสุ่มอะไรประมาณนี้ครับ เฮ้ยพูดไปพูดมาชักงงเองเว้ย ส่วนอันนี้นะครับผมซื้ออีกร้านหนึ่งเป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่มโปลิงจากเกม Ragnarok นะครับ อันนี้ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ประมาณ 300 บาทนิดๆ รวมความเสียหายทั้งสิ้นนะครับ ก็ตกอยู่ที่ราวๆ 4,410 บาทโดยประมาณครับผม อันนี้ถ้าเทียบกับหลายๆท่านนี่ของผมก็ยังนับว่า baby baby นะครับ ผมได้ยินมาด้วยว่าบางท่านนี่ก็แบบช็อปกันทีวันเดียวเนี่ยแบบหลายหมื่นเลยก็มีเหมือนกันนะ เรียกว่าใส่กันเต็มเหนียวเลยทีเดียว ที่ซื้อน้อยเนี่ยเป็นเพราะตั้งใจด้วยว่ามางานนี้จะพยายามอดใจไม่ซื้อของชิ้นใหญ่ เรียกว่าเก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะ แต่ก็นะปีใหม่ทั้งทีนี่ผมก็ถือว่าเลยเถิดไปบ้างก็ถือเป็นสีสันนะครับ ตราบใดที่เมียไม่บ่นนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ